สวัสดีครับ ผมภากรจากละครหัวใจเถื่อนครับ แฟนๆเจ็ดสีได้ชมคืนนี้แล้วอย่าเพิ่งหมั่นไส้ผมกันนะครับ แต่ก่อนจะได้ชมกันเต็มๆ วันนี้เส้นทางบันเทิงมีเบื้องหลังฉากขี่ม้าของคู่พระนางอ๋อมอรรคพันธ์และขวัญอุสามณีมาฝากกันครับ
นี่แหละค่ะเพื่อนรู้ใจของพระเอกราชรัชภูมิในละครหัวใจเถื่อนอ๋อมอรรคพันธ์กับเจ้าวาเลนไทน์ม้าสีขาวแสนสง่าที่ต้องเข้าฉากเปิดเรื่องด้วยกันก่อนเข้ากล้องก็ต้องทักทายกันจนคุ้นเคยค่ะ พอถึงเวลาถ่ายทำจริงสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงสี่สิ่งเข้าถึงยากดูฤทธิ์เจ้าวาเลนไทน์วันนี้สิคะไม่ธรรมดาอ๋อมซะอย่างเอาอยู่ค่ะพี่ตัวสรัญยูผู้กำกับและนางเอกขวัญอุสามณีที่ยืนลุ้นอยู่ข้างๆพากันปรบมือให้อ๋อมกับช็อตสวยๆช็อตนี้ไปเลยค่ะ
โอ้เป็นซีนแบบว่าขี่ม้าเนาะเปิดต้นเรื่องพอดีครับเป็นซีนเปิดตัวของเราสองคนนะครับ
ขวัญสนุกสนานดีค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ขวัญตื่นตระหนกตกใจมาก คืออยู่ดีๆเขาก็ยกม้าเฉยเลยค่ะ
คือม้าเนี่ยจริงๆเราต้องบังคับให้มันเลี้ยวใช่ไหมครับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่เหมือนดึงผิดโดยดึงหงายหลังมันเลยยกแบบยกขาหน้าคู่ขึ้นมาครับจริงๆน้องขี่ได้นะครับแต่ว่าไออาการเล่นที่จะตกเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาแสดงว่าจะตกหรือว่าเขาจะตกจริงๆ
จะตกจริงๆ ใช่เพราะว่ากลัวมากอ่ะ
คืนนี้แล้วนะคะกับละครหัวใจเถื่อนตอนแรกแฟนๆอย่าพลาดชมหลังข่าวภาคค่ำทางช่องเจ็ดสีค่ะ